သင်ရေကူးတတ်လား။သင်ရေကူးတတ်လား။คุณว่ายน้ำเป็นไหม คุณว่ายน้ำเป็นไหม คุณว่ายน้ำเป็นไหมသင်ရေကူးတတ်လား။ကူးတတ်ပါတယ်။ว่ายเป็น ว่ายเป็น ကျွန်တော်ရေကူးတတ်ပါတယ်။ผมว่ายน้ำเป็น ผมว่ายน้ำเป็น မကူးတတ်ပါဘူး။ว่ายไม่เป็น ว่ายไม่เป็น ดิฉัน ว่ายน้ำไม่เป็น ကျွန်တော် ကျမရေမကူးတတ်ပါဘူး။ကျမရေမကူးတတ်ပါဘူး။ดิฉันว่ายน้ำไม่เป็น။